สวัสดีค่ะพบกับเราอีกแล้วนะคะกับ
สวัสดีค่ะ มีดีรีวิวบ้าน
มีดีรีวิวบ้าน วันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะพาทุกท่านมาชมบ้านของลูกค้าที่สร้างบ้านกับบริษัทมีดีรับสร้างบ้านนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ซอยติวานนท์ 25 แยก 14 ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นยังไงคะน้องอ้อม
บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้าน2ชั้นสไตล์โมเดิร์นนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีหน้ากว้างนะคะประมาณ 11 ลึกประมาณ 10.5 พื้นที่ใช้สอยประมาณ 97 ตาราง97 ตารางเมตรค่ะ
อ๋อบ้านหลังนี้ค่อนข้างมีความสวยแล้วก็โมเดิร์นมากเลยนะคะ
ใช่ ใช่
ฟังก์ชันภายในมีอะไรบ้างคะน้องอ้อม
ฟังก์ชันภายในนะคะก็จะมี3ห้องนอน4ห้องน้ำแล้วก็มีห้องรับแขกห้องรับประทานอาหารครัว
โอ้ก็คือฟังก์ชันที่จัดเต็มมากแล้วก็ภายในเนี่ยค่อนข้างแค่เรามองภายนอกนะคะก็ค่อนข้างแบบเรียบหรูแล้วก็ดูแพงมากภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ
แล้ว ใช่ ใช่ค่ะ
ก่อนเข้าไปน้องอ้อม ฟังก์ชันด้านหน้าเนี่ยพี่เห็นมีความแบบสวยงามก็คือสวยงามที่แบบว่าเหมือนแบ่งเป็นช่องทางเข้าได้สองทางก็คือทางหลักแล้วก็อีกทางหนึ่งตรงนี้เป็นยังไงคะ
ก็จะเห็นได้ว่าทางเข้าที่1น่ะจะเป็นในส่วนของประตูรูที่ frame over frame ใหญ่ๆเนี่ยค่ะก็จะเข้าไปในส่วนของรับแขกซึ่งเหมาะสำหรับวันว่าเขาจะกั้นแบบว่าโซนอีกด้านนึง
รับแขก private
private สำหรับว่าเวลาแขกมาจะได้ไม่ต้องเดินผ่านแขกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบ่งอย่างเห็นได้ชัดเลยว่ามีความเป็นส่วนตัวแล้วก็
อ๋อ ก็คือเวลาแบบเหมือนไปจ่ายตลาดมาอยากเข้าไปทำครัวให้แม่บ้าน่ก็ส่งของได้ทางนี้อย่างนี้อันนี้ไว้ต้อนรับ
ใช ใช่ค่ะ
แขกที่มาเยี่ยมบ้านอย่างนี้เนาะ
ใช่ก็จะเห็นว่าชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีความสูงเลยทีเดียวก็จะเห็นได้ว่า บ้านหลังนี้คือเราสร้างตามแบบลูกค้าคือลูกค้า request มาอยากได้ ฝ้าเพดานสูงเราก็จะดันให้
อ๋อ
ใช่ค่ะตัวดีไซน์ข้างหน้าก็จะเห็นได้ว่าไอตัวประตูเนี่ยมันเป็นไซส์ over frame ใช่
โอซา
frame ก็จะเป็น frame ใหญ่เลยแล้วก็ดูโปร่งโล่งแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะทีนี้เรามาชมภายในกันนะคะ ค่ะพอเปิดเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นบริเวณส่วนของห้องโถงเนาะห้องรับแขก
ค่ะห้องรับแขกเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นห้องรับแขกเลยจะเห็นได้ว่าลูกค้า
บริเวณ ค่ะบริเวณห้องโถงตรงนี้ก็จะเป็นการปูกระเบื้องแกรนิโต้ที่มีขนาดไซส์ที่ใหญ่กว่าปกติเนาะน้องออมเนาะขนาดประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยน้องออม
ใช่ค่ะ เมตร20 คูณ 60นะคะลายหินอ่อนสีขาวจะเห็นได้ว่าภายในเนี่ยพอเข้ามาเนี่ยภายนอกจะเป็นสไตล์โมเดิร์นแต่เข้ามาข้างในเนี่ยจะเห็นได้ว่าการดีไซน์จะเปลี่ยนและจะเปลี่ยนเป็นในการของว่า interior ก็จะเน้นสไตล์ luxury นะคะ
Luxury
ใช่ก็จะเห็นได้ว่าการกุผนังเนี่ย ก็จะมีการตกแต่งคิ้วบัว
มีเขาเรียกว่า ให้ดูมีมิติมาก่ขึ้นให้มีฟังก์ชันในการมองดูเรียบหรูแล้วก็ดูแพงโทนสีจะเป็นโทนที่แบบเรียบๆเนาะแต่ดูมีความแบบอลังการสวยงามซ่อนอยู่ก็คือบริษัทของเราเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับ
ใช ใช่ค่ะ ใช่
งาน interior ได้ด้วยนะคะก็คือ สามารถทำงานผสมผสานกันไปได้นะคะการจบพื้นของบ้านหลังนี้ก็จะไม่มีมีบัวนะคะบัวพื้นในการจบระหว่างพื้นกับผนังด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก็จะเห็นได้ว่า เราอะในส่วนที่บิวอย่างเงี้ย
จ้ะ
ทางบริษัทเรา ก็จะประสานงานหรือว่าทำงานร่วมกับทีมบิวนะคะก็จะแบบว่าตรงไหนที่มีบิวเราก็จะไม่ได้ใส่คิ้วก็จะเว้นในส่วนของงานนั้นไว้ให้การจบงานเราก็ค่อนข้างที่จะสวยงามตรงแบบ
ค่ะ ค่ะ แล้วบริเวณห้องรับแขกตรงนี้สังเกตว่าที่น้องอ้อมบอกว่าระหว่างพื้นน่ะจนถึงฝ้าเนี่ยปกติเราให้สูง 2.6 เมตรใช่ไหมคะแต่บ้านหลังนี้จะมีการสูงขึ้นไปอีกแล้วตรงเนี้ยก็จะมีการเขาเรียกอะไร
ใช่ค่ะ ยกเราจะยกตัว
ยกฝ้าแนวฝ้าให้เป็นฝ้าหลุมที่สูงขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะยก ระดับนี้ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีบ้านหลังนี้ก็จะดีไซน์เป็นฝ้าหลุม ทรงสี่เหลี่ยมโค้งมนค่ะก็จะได้เข้ากับสไตล์
จะไม่แข็งทื่อจนเกินไปมีความนิ่มนวลด้วยประกอบเข้ามาเพราะถัดมาก็จะเป็นบริเวณของการห้องรับประทานอาหาร
Luxury ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็จะใช้ รับประทานอาหาร ใช่ค่ะ
ตรงด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารแล้วก็ถัดมาด้านซ้ายมือก็จะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์ครัวเคาน์เตอร์บาร์สังเกตว่าตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวใช่ไหมคะแต่ตรงนี้จะมีช่องเหมือน service ระหว่างห้องครัวที่เสิร์ฟอาหารมาตรง
ใช่
เคาน์เตอร์ตรงบริเวณนี้
เคาน์เตอร์นี้เขาก็จะเรียกเหมือนคล้ายๆเป็น island
ไอแลนด์
island นะคะ island แล้วก็แบบว่าไว้เตรียมอาหารหรือว่า เตรียมเสิร์ฟอะไรแบบนี้มากกว่า
ก็คือตรงเนี้ยสามารถเปิดได้เนี่ยค่ะก็คือ เสิร์ฟทำอาหารด้านนี้ส่งมา
ใช่
เตรียมพร้อมเสิร์ฟตรงบริเวณนี้แล้วก็ส่งมาเสิร์ฟอาหารตรงบริเวณนี้
ใช่ค่ะ ใช่ก็จะเห็นได้ว่าลูกค้าบิวตรงส่วนข้างบนด้วยในการที่จะแบบใส่แก้วแชมเปญอะไรได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ตรงในส่วนของตรงนี้ก็จะมี ประตูบานเลื่อนกั้นระหว่างห้องรับแขกแล้วก็ในส่วนของที่จะขึ้นชั้น2แล้วก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยจะประกอบไปด้วยกี่ห้องนอนคะน้องอ้อม
ชั้นล่างก็จะมีหนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำห้องครัวซักล้างแล้วก็ terrace นั่งเล่นแล้วก็ รับแขกรับประทานอาหารค่ะ
ตรงในส่วนของห้องรับประทานอาหารเนี่ยด้านซ้ายมือของเราตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตู oversize
ใช
ที่สามารถเปิดเอาไปชมวิวได้
่ ใช่ค่ะ
หรือตรงด้านหลังตรงนี้ก็สามารถเปิดแล้วก็ ลูกค้าได้ต่อเติมบริเวณ terrace ตรงนี้ไว้นั่งชมวิวบรรยากาศหรือพักผ่อนตรงด้านนี้ก็ได้อีกด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ
แล้วก็จะเห็นได้ว่าโทนสีที่ลูกค้าเลือกใช้เนี่ยเน้นเป็นแบบ ขาวดำใช่น้ำตาลเอา
ขาวน้ำตาล ดูอบอุ่นอบอุ่นนี่ค่ะอ่ะถัดมาเมื่อกี้ที่เราเปิดประตูบานเลือกก็จะเป็นห้องครัวตรงบริเวณนี้เลยค่ะห้องครัวนะคะถัดจากห้องครัวก็จะเป็นที่บริเวณออกซักล้างนะคะตรงด้านนี้ห้องครัวก็คือไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปคือขนาดกำลังพอเหมาะเนาะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ด้านล่าง
ตรง ด้านล่างนะคะฟังก์ชัน
ก็ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของ
ใช่ค่ะแล้ว
แล้วก็ด้านนี้จะเป็นห้องนอนนะคะแล้วก็ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำมาชมห้องน้ำก็ได้ค่ะห้องน้ำสวยงามมากเลยห้องน้ำห้องนี้นะคะก็คือลูกค้าจะเทิร์น
จะมี ห้องน้ำค่ะ
สุขภัณฑ์กับบริษัทนะคะแล้วก็เลือกจัดเข้ามาให้บริษัทติดตั้งซึ่งสังเกตได้ว่ามันจะมีความสวยงามมากทางบริษัทก็จะ ปูพื้นกระเบื้องนะคะแล้วก็กุผนัง นะคะด้วยกระเบื้องแกรนิโต้เหมือนกันหมดเลยนะคะ
ค่ะก็ฟังก์ชันโดยรวมข้างล่างก็จะมีประมาณนี้เพราะว่าข้างล่างนะคะพื้นที่ใช้สอยประมาณ102ตารางเมตรนะคะส่วนข้างบนเนี่ยจะ95ตารางเมตรส่วนตัวบันไดนะคะจะเห็นได้ว่า
จะเป็น
บันไดทางขึ้นเนี่ยลูกค้าจะปูทั้งแนวตั้งลูกตั้งและลูกนอนแล้วก็ทำสีอันนี้ก็เป็นของบริษัททำสีให้ลูกค้าเลย
ลูกตั้งและลูกนอน ค่ะใช่ก็คือเป็นอย่างที่น้องอ้อมเคยบอกว่าเป็น บันไดคอสล
หล่อในที่แล้วก็
แล้วก็เป็นไม้ยางพาราผสานนะคะแล้วก็ทำสีก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะทำสีแบบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่ามองขึ้นไปนะคะตรงโถงบันไดเนี่ยก็จะเห็นกระจกที่มันเป็น oversize เป็นบานใช่เป็นบานตรงโถงบันไดจะเป็นบานใหญ่แล้วก็
ใหญ่มาก
รับแสงได้เยอะแล้วก็เวลา take view อะไรเงี้ยค่ะก็จะ take view ได้เกือบ มองได้รอบเลยใช่ค่ะ
ค่ะ พอขึ้นมาบริเวณชั้น2นะคะน้องอ้อมพื้น ของชั้น2ของเราก็จะเป็นพื้นลามิเนตลายก้างปลาเนาะอันเนี้ยบริษัทของเราก็ทำการติดตั้งให้ลูกค้าก็คือไม่ว่าจะเป็นลามิเนตลายธรรมดาหรือว่าจะปูแนวก้างปลาทางบริษัทของเราก็สามารถจัดทำให้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ภายในชั้น2ภายในชั้น2เนี่ยจะมีห้องนอนทั้งหมดกี่ห้องนะคะ
ก็จะมีห้องนอนทั้งหมด2ห้องนะคะใช่
2 ห้องแล้วก็ห้องน้ำ
2ห้องเหมือนกัน
2 ห้องห้องแรกที่เราจะพาชมกันเลยเป็นห้องทำงานใช่ไหมคะน้องอ้อมและขนาดของห้องนี้ประมาณความกว้างคูณยาวเท่าไหร่คะน้องอ้อมก็ประมาณ4
ใช่ค่ะ
คูณ 6ว่ะ
5.2ใช่จะเห็นได้ว่าเป็นห้องสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเป็นห้องตามยาวแล้วก็อาจจะไม่ได้ใหญ่ก็คือเหมาะสำหรับเป็นห้องทำงานนะเนาะ
อ๋อ เงียบๆคือ
ใช่ค่ะ
ในเนี้ยลูกค้าก็จัดวางฟังก์ชันไว้อย่างครบก็คือตรงเนี้ยก็คือโต๊ะทำงานนั่นแหละเป็นเคาน์เตอร์ในการทำงาน
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็น
แล้วก็ตรงเนี้ยสามารถมองเห็นที่เราขึ้นมาตรงบันไดเมื่อกี้ได้
จะมองเห็น chandelier สวยๆแล้วก็ใส่กระจก
ใช่
over frame แบบว่าดูมองข้างนอกได
สมมติเห้นื่อยละทำงานเหนื่อยแล้วก็สามารถมาพักผ่อนตรงบริเวณนี้
ใช่ค่ะ
ได้ก็คือมีโซฟานอนชมทีวีนะคะตรงบริเวณนี้เลย
ใช่ค่ะมีโซฟาแล้วก็ลูกค้าก็จะบิวเป็นทีวีแล้วก็ชั้นวางของอะไรสวยงามมากเลย ใช่
พี่ว่าบ้านหลังนี้จัดวางไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟังก์ชันเรื่องสีที่ใช้ก็จัดวางได้อย่างลงตัวมากเลยเพราะว่าขาวตัดกับดำอะไรประมาณนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นห้องนอนสำหรับแขกที่มาเยี่ยมบ้านนะคะก็สามารถมา
ใช่ ใช่ค่ะ
นอนพักที่ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ขนาดแบบ4x4 เมตรถึงไหมน้องอ้อมหรือว่า 3x3
ประมาณ3 คูณ 4ค่ะ
อ๋อก็คือไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
มีฟังก์ชันที่แบบครบลงตัวนี่ก็คือประมาณหัวเตียงเนาะที่มีหน้าต่างซ้ายขวาอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็จะเห็นได้ว่าเราอะเวลาเราปูพื้นลามิเนตแล้วก็จบงานด้วยบัวเนาะข้างล่างไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเราบิวเราเยอะใช่
บัวปูน เพราะว่าจะเป็นบิวเยอะหน่อย
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ
ต่อไป ค่ะห้องเต็ม
ค่ะแล้วก็
ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะคะห้องน้ำที่เป็น เขาเรียกว่าห้องน้ำส่วนรวมของบริเวณชั้น2 เนาะ
ใช่ค่ะเป็นห้องน้ำรวม
อันนี้จะมีการลด step ลงในโซนของการอาบน้ำลดไปประมาณ5 เซนนะน้องอ้อมเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะคะกระจกก็จะมีการให้ทางบริษัทติดตั้งปลั๊กไว้เพื่อเผื่อโกนหนวดเสียบปลั๊กโกนหนวดหรือไดร์ผมอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ชักโครกก็จะเป็นประมาณนี้เรียบๆหรูๆนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะชั้นบน
master bedroom นะคะ
master bedroom ก็จะเป็นในโซนของห้อง เตียงนอนนะคะ
แล้วก็จะเห็นว่าลูกค้าเนี่ยบิวเป็น luxury หมดเลยแล้วก็แต่ง
มีความกลมกลืนของสีแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น
เลท ใช่ค่ะ
ผ้าม่านเตียงนอนกับหัวเตียงดูแบบเป็นสีที่เป็น เข้ากันนะคะ
ใช่ค่ะจะเห็นว่าเป็นธีมเพราะว่าลูกค้าเนี่ยใช้ตัว built-in เนี่ยจะเน้นเป็นสีขาวแล้วตัดด้วยเลสสี rose gold ใช่ค่ะก็จะมีความ luxury ไปมากๆเลยเพราะว่าเตียงนอนลูกค้าก็เลือกได้สวยมากเลยนะคะ
ซึ่งมีความ แล้วก็ตรงในส่วนนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะเคาน์เตอ
จะเป็
ร์กระจก ตู้กระจกแต่ง
นตู้กระจกแต่งตัวนะคะก็จะถัดจากตู้กระจกแต่งตัวเนี่ยเข้าไปก็จะเป็น
ก็เป็น walk-in closet ที่จะ
closet ค่ะ
ทำเป็นห้องแต่งตัวระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวาที่มีตู้เสื้อผ้าตู้ใส่รองเท้าหรืออะไรต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ในส่วนนี้พอถัดไปก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำชั้นบนนะคะ
ค่ะ
ห้องน้ำชั้นบนเนี่ยก็มีความเรียบหรูแต่มีความพิเศษยังไงเข้ามาชมข้างในค่ะ
ค่ะก็จะเห็นได้ว่าเป็นห้องน้ำที่กว้าง
ที่มีความกว้างก็คือด้านในห้องน้ำเนี่ยด้านซ้ายมือสุดนะคะของพี่ก็จะเป็นในส่วนของฉากกระจกนะคะเพื่อเป็นห้องอาบน้ำแบบนี้นะคะเปิดปิดได้แบบนี้แล้วก็เป็นชักโครก
อาบน้ำ
แล้วก็หลังชักโครกก็จะมี top ไว้วางของ อันนี้เป็นอ่างคู่นะคะเวลาแบบว่าเราอยากทำความ
ค่ะ
ล้างหน้าแปรงฟันให้เสร็จพร้อมกันก็สามารถทำได้เลย่
ใช
ที่สวยงามคือด้านนี้เลยค่ะ ก็คือเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ ถ้าเกิดเราอยากผ่อนคลายนะคะ นอนแช่อาบน้ำ
ใช่ค่ะ
ชมบรรยากาศภายนอก อย่างนี้ให้อากาศถ่ายเทมาก็สามารถทำได้
ค่ะ
ก็มีแนวต้นไม้สวยงามประกอบฉากให้เราด้วยนะคะ พื้นนะคะ ห้องน้ำจรดฝ้าก็สังเกตว่ามีความสูงมากเลย
ใช่ ค่ะจะเห็นได้ว่าบ้านหลังนี้ติดเป็นแอร์สี่ทิศทางหมดเลยลูกค้าอยากติดแอร์แบบนี้เราก็สามารถแจ้งทางเราได้เราก็สามารถที่จะ
ก็สามารถ ประสานกับ
ใช่
เวลาที่ก่อนที่เราจะติดตั้งฝ้าให้กับลูกค้าเราก็จะ
ใช่ยึดตัว support แอร์ให้อะไรให้นะคะ
โอเค
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็พาทุกท่านมาชม บ้านสไตล์โมเดิร์นของผลงานอีกหนึ่งผลงานของบริษัทมีดีรับสร้างบ้านนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งผลงานที่บริษัทมีดีรับสร้างบ้านภูมิใจมากเลยนะคะเพราะว่าสร้างบ้านก็ต้องตามใจผู้อยู่ผูกอู่ก็ต้องตามใจผู้นอนนะคะ
อีกหนึ่ง ค่ะ
และที่สำคัญอยากได้บ้านดีอย่าลืมเลือกมีดีรับสร้างบ้านนะคะโปรโมชั่นของเราตอนนี้เป็นไงบ้างคะน้องอ้อม
โปรโมชั่นของเราตอนนี้นะคะก็จะมีของแถมหลายรายการเลยถ้าอยากรู้
ก็ต้องลองติดต่อสอบถามมาตามเบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างหรืออยากติดตามผลงานต่างๆของเราก็สามารถเข้าชมทาง
ให้ ใช่ค่ะ
YouTube นะคะมีดีรับสร้างบ้านหรือเพจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Facebook ของเรามีดีรับสร้างบ้านเช่นกันค่ะ
ค่ะ
แล้ว คลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปเราจะพาทุกท่านไปชมที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราสองคนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้ว
ก็
วัน คลิปต่อๆไปเราอาจจะพาทุกท่านไปชมออฟฟิศใหม่ของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ